ยายจะมีโรคประจำตัวก็เป็นความดันสูง แล้วก็เป็นโรคหัวใจแล้วก็เป็นน้ำท่วมปอด ช่วงที่เขาเป็น น้ำท่วมปอดเนี่ยค่ะเขาจะหายใจไม่ออก แล้วก็จะแบบ จะอึดอัดแล้วจะทรมาน ทรมานมากพอมันเป็นหนักๆมากๆเข้าเนี่ยคือ ต้องลุกขึ้นมานั่ง แล้วนอนไม่ได้จะหายใจไม่ได้เลย ลุกขึ้นมานั่งแล้วก็หอบหอบหอบคือพยายามจะพยายามที่จะหายใจนะคะ แล้วก็พออาการเป็นอย่างนี้ปุ๊บก็คือมันมันก็คือต้องเข้า ไอ ซี ยู แล้วอะค่ะ นั่นนะคะที่ คุณคุณหมอบอกว่าอีกไม่กี่นาทีก็คือถ้ามาไม่ทันก็คือก็คงต้องเสียชีวิตนะคะก็รู้สึกตกใจนะคะว่าจะช่วยเขายังไงดีจะทำยังไงดีว่าจะให้เขาอยู่แบบสบายๆคือถ้าเขาคือเขาอายุแปดสิบแปดแล้วถ้าเกิดว่า เขาจะเสียชีวิตเนี่ยก็ขอให้เสียชีวิตแบบที่ ที่สบายอ่ะไปแบบสบายๆอย่างเงี้ยค่ะไม่ทรมาน วินาทีนั้นก็ทำใจแล้ว เพราะคุณยายเองก็ทำใจมาตลอด
เข้าห้อง ไอ ซี ยู น้ำท่วมปอดค่ะ หมอเข้าเครื่องเสร็จแล้ว หมอใหญ่มา หมอเล็กบอกว่าอีกสามนาทีไม่ทันก็ จบว่างั้น เราได้ยินก็โอ้เรานี่จะตายแล้วสิ <laughs> มันมันเวียนหัวเรื่อยอย่างนี้ก็ มันไม่มีความสุขก็ เราอยู่ไปก็ไม่เป็นประโยชน์อะไรอะก็แก่การทรมานอย่างเงี้ยฮะมันก็ท้อแท้ใจนะคะ ท้อแท้ใจมากเลย ตอนนี้บางครั้งเราก็ นึกถึงความเป็นจริงว่าอ๋อถึงกาลเวลาแล้วเราก็ต้องไปอะไรอย่างเงี้ย
ก็มารู้จักอาหารเสริมชนิดนี้เนี่ยเนื่องจาก มีผู้แนะนำมานะคะเขา ทานแล้วแล้วก็สุขภาพดีขึ้นอะไรเงี้ยค่ะทีนี้มี หลานคุณยายคนหนึ่งเขา เขาอยากดูแลสุขภาพ ก็เลยได้ได้รู้จักกับคนที่แนะนำเนี่ยค่ะ ว่ามีตัวนี้นะช่วยเรื่องสุขภาพได้ ก็เลยแนะนำแล้วก็เลยเอาลองมาทานดู
ไม่เชื่อ <laughs> แต่ก็กลัวหลานว่ากลัวหลานเสียใจก็เลยกิน เขาบอกกินซะกินแล้วมันจะหายนะ โรคภัยไข้เจ็บมันจะหายที่เป็นมาเนี่ยตั้งแต่ห้าสิบมาถึง แปดสิบแปดเนี่ยแล้วจะหาย ยายก็เชื่อมั่งไม่เชื่อมั่งแต่กลัวมันด่าก็เลย <laughs> กิน <laughs> พอสามวันที่เรามาคิดโอ้โห เป็นขนาดนี้ได้ แต่ก็เป็นไปแล้ว นึกยังไงก็เลยเอาไม้เท้าพุ่งไปข้างทาง
ช่วงที่ไปอยู่กับลูกเขาเนี่ยคือใช้ไม้เท้าตลอด คือเขาจะเดินพยุงตัวเองไม่ได้ใช่ไหมคะแล้วก็ทำงานก็คือซักผ้าเองชิ้นสองชิ้นเนี่ยก็คือไม่ได้หมอก็เองก็สั่งห้ามว่าจะออกแรงมากไม่ได้ ก็จะทำอะไรหิ้วน้ำหรืออะไรเงี้ยค่ะซักถังเล็กๆเนี่ยก็ก็ไม่ได้คุณหมอก็สั่งห้ามกินไปสามวันนะคะ สามวันหลังจากนั้นก็คือ ท่านก็ตัดสินใจที่จะไม่ใช้ไม้เท้าลองไม่ใช้ไม้เท้าดู วันนั้นก็คือจากจากวันนั้นเลยก็ไม่ได้ใช้อีกเลยอะค่ะ
ถ้าไม่มีไม้เท้าเดินไม่ได้ มันเซแล้วหัวทิ่ม <laughs> กินได้สามวันก็เลยทิ้งไม้เท้าไป ไม่เคยคิดว่าจะมีวันนี้ค่ะ เดินได้ เดินเองได้หิ้วน้ำได้ซักผ้าได้ไปตากผ้า ซักผ้าด้วยค่ะแล้วหิ้วน้ำไปรดต้นอินทผลัมด้วย รอบๆสระน้ำบ้าน ขี้โม้ไม่ได้อะเราเป็นคริสเตียนนะคะเราต้องพูดความเป็นจริง
คุ้มค่านะคะเพราะว่า ทานแล้วได้ผล เราไม่ได้เสียอะไรไปเปล่าๆใช่ไหมคะแล้วเราก็มั่นใจว่ามันใช่มันใช่แล้วมันก็ได้ผลจริงๆเราเองเราก็คิดว่า อาหารเสริมตัวนี้จะช่วยคนได้อีกมากมาย นะคะจะช่วยให้คนที่เขามีปัญหาเรื่องสุขภาพอยู่เนี่ย ได้รับ ได้รับสิ่งที่ดีแล้วก็ตรงที่สุดไม่ต้องไปลองผิดลองถูกอะค่ะ
ทุกวันนี้ก็ดีแข็งแรงฮะ คุ้มมากค่ะ มันเกินคุ้มนะคะชีวิตคนไม่ใช่ซื้อได้ ไอ้แค่ร้อยสองร้อยซองละอะไรเงี้ยไม่มีคำใดที่จะใช้ใช้ได้ว่า ดีใจมาก